ไม่มีใครสนใจชีวิตเราขนาดนั้นหรอกยกเว้นคนไทยนะคะ มาดู reaction ชาวเน็ตประเทศไทยและต่างชาติกันหน่อยกับทีมแม่ไทยที่คอย support น้องลิซ่าได้อย่างน่าประทับใจนะคะ ไม่ว่าจะออกงานดึกขนาดไหนก็พร้อมที่จะขึ้นแท็กติดเทรนด์กันรอนะคะเรียกได้ว่าก็ตั้งตารอไม่ว่าจะออกงานที่ใดก็ตามค่ะ ก่อนที่จะไปฟัง react ชาวเน็ตประเทศไทยและต่างชาติก็มานัดเวลากันหน่อยกับหลุยส์วิกตองนะคะเรียกได้ว่ามีงานไม่หยุดไม่พักซะจริงๆค่ะ เท้าติดไฟไม่แน่ใจว่าน้องลิซ่าจะเข้าร่วมงานไหม ก็มาตั้งตารอก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรค่ะสำหรับคอลเลคชันสตรีของหลุยส์วิกตองนะคะที่จะมีขึ้นณประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็คือในวันศุกร์ที่ 23 เวลาตี 2ประเทศไทยบ้านเราออกงานดึกอีกแล้วค่ะ ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไปว่าน้องลิซ่าจะเข้าร่วมงานนี้ด้วยไหมก่อนหลังจากที่น้องลิซ่าของเราได้ร่วมออกงานกับแบรนด์ Bvlgari นะคะ เปิดตัวคอลเลคชันใหม่ก็ถือว่าทำสั่นสะเทือนไปทั้งเกาะชิซิลีประเทศอิตาลีกันเลยทีเดียว สื่อต่างก็จับตามองรายงานข่าวกระสนั่นหวั่นไหวไม่ตายแฟชั่นนะคะ high jewelry บวกกับ high fashion นี้เข้ากันกับลิซ่าได้เป็นอย่างดีเลยแหละค่ะเรียกได้ว่าในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมจริต inner สมกับที่เป็นคนในวงการแฟชั่นจับตามองซะจริงๆค่ะ ชาวเน็ตทั้งประเทศไทยและต่างชาติต่างก็รายยาวเลยนะคะ บอกว่า โอ้โห หุ่นเอยหน้าตาผิวพรรณเอยจริตใดๆเอยลิซ่าสวยมากจริงๆ ฉันชอบบรรยากาศที่นั้นสวยมาก ผู้ใหญ่ CEO และภรรยาของ CEO บาบิน เอ็นดูลิซ่ามากจริงๆนะ รูปลิซ่าถ่ายออกมาจากกล้องโทรศัพท์ยอมแล้วค่ะ ชีคือมีอยู่จริงไหม ชีเหมือนบาร์บี้มาก ว้าวลิซ่าสวยมากเลยดูเหมือนกับบาร์บี้ในชีวิตจริง ลิซ่าเหมือนกับบาร์บี้เหมือนกำลังออกงานสังคมมาก แล้วภาพที่ถ่ายไว้พอดีคือ แสงสว่างออร่าสุดๆหรูหราตาแตก 10 เต็ม 10 ไม่หัก สวยทุกกิริยาจริงๆ คนไทยด้วยกันฉันภูมิใจมาก นี่ขนาดมาแบบออกฝั่งฮอลลีวูดไม่เกี่ยวอะไรกับเกาหลีใต้หรือวงการเคป๊อปลิซ่าก็สามารถพาตัวเองออกจากตรงนั้นได้ แต่ติ่งเกาหลีไม่สามารถเอาลิซ่าออกจากเซลล์สมองได้เลยจริงๆ โอ้ยเจ้าเด็กน่ารักมาก ทำไมถึงได้สวยขนาดนี้คะ ลิซ่าสวยมากๆเลยนะ ราชินีของเราสวยงามมาก oh my god เธอสวยน่ารักมากจริงๆค่ะ โอ้พระเจ้า เธอสวยมันบ้าเกินไปแล้ว เธอมีใบหน้าที่สวยบวกกับความน่ารักของเธอ เธอนั้นดูมีเสน่ห์ดูไม่เบื่อทุกการเคลื่อนไหว เธอเหมือนกับลุคบาร์บี้ออกมาจากดิสนีย์เลยค่ะ มันคือเรื่องจริง กับความสวยช่างเหนือธรรมชาติ ควีนลิซ่าเรารักเธอนะ สวยมากเจ้าหญิงลลิสา เธอสมกับที่มาของคำว่า น่าเอ็นดู น่าชื่นชม น่าหลงไหล นางฟ้า น่าดึงดูด สวยงาม น่าหลงไหล มีเสน่ห์ มีระดับน่ารัก พริ้วไหว ละเอียดอ่อน น่ารื่นรม เทพสง่างาม ดูสง่า น่าหลงไหล ชวนหลงไหล ดีเลิศประณีต น่าดึงดูด ละเอียด และอ่อนน้อมถ่อมตน เธอดูเหมือนกับเจ้าหญิงของแบรนด์Bvlgariเลยค่ะ ลิซ่ามาแบบนี้เจ้าหญิงในเทพนิยาย อยากให้ลิซ่าแสดงดิสนีย์สักเรื่องจัง ควีนลิซ่าสวยงามและน่าทึ่ง ลุคนี้เธอดูเหมือนไม่มีอยู่จริง แต่ลิซ่าก็สามารถแต่งออกมาได้ ชื่นชมการแต่งหน้าสไตลิสต์ทรงผมของลิซ่ามาก กับความสวยสง่างามของลิซ่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ ใบหน้าของเธอดูเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้จริงๆเลยนะ เมนหลักของงานอีเวนต์ในวันนี้คือลิซ่าเท่านั้นค่ะ งดงามเป็นบาร์บี้และเป็นราชินี งดงามมากเธอดูเหมือนราชินีมาจากประเทศไทย สมบูรณ์แบบตั้งแต่หัวจรดเท้า ลิซ่าเธองดงามบวกกับเครื่องประดับของแบรนด์Bvlgari เธอใส่เครื่องเพชรออกมาแล้วดูสวยมากเลยนะ เครื่องเพชร High Jewelry บวกกับลิซ่าคือสวยลงตัวสุดๆ สวยหรูหราและแพงมากเวอร์ เธอดูมีลุคที่น่าทึ่ง ใบหน้าที่ดูสมบูรณ์แบบ เธอเป็นคนไทยแต่งตัวแบบไหนก็ออกมาดูดี และสวยหรูหราเธอคือแฟชั่นไอคอนและอีกมากมายค่ะทุกคน นี่ก็คือเป็นคอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ก็นำมาฝากทีมแม่ๆกัน ก็ส่วนมากก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ชื่นชมอวยชมส่งพลังบวกให้กับน้องลิซ่าไม่หยุดไม่พักค่ะเช่นเคยทีมแม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ